Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, we're beginning to enjoy a little bit of winter here in Chiang Mai.
ที่ Chiang Mai ตอนนี้อากาศก็เริ่มที่จะเย็นลงแล้วนะครับ
So if you get a chance, come visit us here in Chiang Mai.
ถ้ามีโอกาสยังไงก็มาเที่ยว Chiang Mai นะครับ มาเยี่ยมหาเรา
And uh, if you're new to this channel,
ถ้าคุณเองเพิ่งจะเปิดมาเจอในช่อง นี้
uh, please do subscribe
ยังไงอย่าลืมกด subscribe นะครับ
and make sure you click the notification bell,
และต้องไม่ลืมที่จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
and because we upload sermons and teachings every week.
เพราะว่าในทุกๆสัปดาห์เองเนี่ยเรามีการที่จะอัปโหลดคำเทศนาลงไปในช่อง YouTube นี้
And we believe that these teachings will strengthen your faith.
และเราเชื่อว่าการสอนตรงนี้จะเสริมสร้างกำลังแห่งความเชื่อให้คุณ
You know, we live in a time where we need to learn how to live by faith and not by sight.
เราดำเนินชีวิตอยู่ในช่วงเวลานี้ ซึ่งเราเองจะต้องฝึกตัวเองให้ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและไม่ใช่สิ่งที่ตามอง เห็น
And that can happen only by the Word of God.
แล้วตรงนี้จะเกิดขึ้นกับเราได้ก็ต่อเมื่อเราต้องใส่ถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปในใจของเราทุกวัน
All right, every morning we take a scripture. So today's scripture is Acts ten fifteen.
ทุกเช้าเราก็จะนำข้อพระคัมภีร์มาหนึ่งข้อ แล้วเราก็จะแบ่งปันกันจากข้อนั้น แล้วก็ข้อพระคัมภีร์สำหรับเช้านี้ก็คือกิจการบทที่สิบข้อสิบห้า
And a voice spoke to him again the second time, "What God has cleansed, you must not call common."
แล้วจึงมีพระสุรเสียงเป็นครั้งที่สองว่าแก่ท่านว่า ซึ่งพระเจ้าได้ทรงชำระแล้วอย่าว่าเป็นของต้องห้าม
Now, this is the experience of Peter seeing a vision when he was praying on the rooftop.
เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเปโตรในขณะที่เขาขึ้นไปอธิษฐานบนหลังคา
Now, this was not long after the day of Pentecost.
แล้วเหตุการณ์ตรงนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากคืนวันเพนเทคอสต์ไม่นาน
You know, the new covenant had officially begun.
เพราะว่าในช่วงเวลานี้พันธสัญญาใหม่นั้นก็เริ่มมีผลใช้งานแล้ว
And the church of Jesus Christ, the body of Christ, was born.
แล้วคริสตจักรของพระเยซูคริสต์หรือว่าพระกายของพระคริสต์นั้นก็ได้เริ่มเกิดขึ้น
And now the ministry of the new covenant had started through the church.
และในช่วงเวลานี้เองที่การทำงานรับใช้ภายใต้พันธสัญญาใหม่นั้นก็ได้เริ่มเกิดขึ้นในคริสตจักร ด้วย
They were very new in this covenant.
และพวกเขาเองก็ยังใหม่สำหรับพันธสัญญา นี้
Because you have to remember, the Jewish people all this while they had lived under the old covenant.
เราต้องไม่ลืมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชาวยิวดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติหรือพันธสัญญาเดิม
Now, even though they were already born again,
ถึงแม้ว่าพวกเขาเองจะบังเกิดใหม่กันแล้ว
they still had to grow in this revelation of the new covenant.
แต่เขาเองก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้เติบโตเข้าใจได้รับการเปิดเผยสำแดงเรื่องของพันธสัญญาใหม่มากขึ้นด้วย
They still had to renew their mind.
เขาก็ยังจะต้องปรับเปลี่ยนความคิดของเขาใหม่
Because at this time they still did not understand
เพราะว่าในช่วงเวลานี้เขาเองก็ยังไม่ได้เข้าใจ
that the gospel is for the Gentiles too.
ว่าข่าวประเสริฐตรงนี้เนี่ยก็มีไว้เพื่อคนต่างชาติด้วยเหมือนกัน
You know, they, they thought that they'll preach the gospel only to the Jewish people.
เขาคิดว่าเขาก็จะประกาศข่าวประเสริฐเฉพาะในกลุ่มของคนยิวเท่านั้น
You know, they did not understand that the Messiah was the Messiah for the whole world.
เขาก็ไม่ได้เข้าใจว่าพระเมสสิยาเนี่ยก็เป็นพระเมสสิยาของคนทั้งโลกเหมือน กัน
And they still thought the Gentiles were unclean people.
เขาก็ยังคิดว่าคนต่างชาติถือว่าเป็นคนที่ยังมีมลทินอยู่
Unclean in the sense that they did not live by the law.
มีมลทินในที่นี้หมายถึงว่าพวกเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ
They did not do all these cleansing rituals that Jewish people did.
และเขาเองก็ไม่ได้ทำตามพิธีของการชำระอย่างที่ชาวยิวได้ปฏิบัติกันมา ตลอด
So they saw the Gentiles as outsiders of the covenant,
เขาจึงเห็นว่าคนต่างชาติเป็นคนที่อยู่นอกพันธสัญญา
and they were spiritually unclean.
แล้วก็ยังถือว่าเป็นคนที่มีมลทินในฝ่ายวิญญาณอยู่
And so their mind had to be renewed, had to be changed.
ความคิดของเขาก็จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนใหม่
Now, before this, they had never preached the gospel to Gentiles.
แต่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยประกาศข่าวประเสริฐกับคนต่างชาติมา เลย
But now God was gonna teach Peter and change his mind.
แต่ในช่วงเวลานี้พระเจ้าเองกำลังสอนเปโตรแล้วก็อยากจะบอกให้เปโตรนั้นปรับเปลี่ยนความคิดใหม่ซะ ก่อน
So in this vision he saw on the rooftop,
ในนิมิตที่เขาเห็นเกิดขึ้นเมื่อเขาอธิษฐานอยู่บนดาดฟ้า นั้น
you know, he saw this, he saw all these animals that were forbidden under the law on a, on a, on a, on a sheet of cloth come down.
เขาก็ได้เห็นว่ามีผ้าผืนใหญ่ผืนหนึ่งที่เหมือนถูกหย่อนลงมาแล้วในผ้าผืนนั้นเนี่ยก็จะมีรูปสัตว์ต่างๆซึ่งเป็นสัตว์ที่เป็นมลทินสัตว์ต้องห้ามในพันธสัญญาเดิม
And the voice, a voice said, eat.
แล้วก็มีเสียงที่บอกให้เขาเนี่ยฆ่ากินซะ
And, and if you read uh, the whole uh, account there,
ถ้าเกิดว่าคุณอ่านทั้งบทตรงนี้
yeah, this happened three times.
คุณก็จะเห็นว่ามีเสียงที่บอกกับเขาแบบนี้ถึงสามครั้งเลย
A voice says, you know, kill and eat these animals.
ที่เสียงบอกว่าให้ฆ่าสัตว์เหล่านั้นเนี่ยกิน
But Peter knew that these are unclean animals under the law.
แต่ว่าเปโตรรู้ว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้เมื่ออยู่ใต้ธรรมบัญญัติเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ต้องห้ามเป็นสัตว์ที่มีมลทินห้ามกิน
And he rejected that voice and said, I cannot do this.
เขา เขาก็เลยไม่ได้ทำตามเสียงที่เขาได้ยินเพราะเขาคิดว่าเขาไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้
And in the, in the verse that we just read,
และในข้อที่เราเพิ่งจะอ่านกันนี้
the voice spoke to him again the second time
ก็จึงมีพระสุรเสียงเป็นครั้งที่สองตรัสกับเขาอีก ว่า
and says, what God has cleansed,
สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงชำระแล้ว
you must not call common.
อย่าว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามหรือว่ามีมลทินอีก
So in the sense, God was saying,
หรือในความหมายหนึ่งพระเจ้ากำลังบอกว่า
Peter, Now is the new covenant.
เปโตรตอนนี้เป็นพันธสัญญาใหม่ แล้ว
The time of the law has expired.
ช่วงเวลาของธรรมบัญญัตินั้นหมดอายุการใช้งานสำหรับเรา แล้ว
Jesus has fulfilled the law.
เพราะพระเยซูเองได้ทำตามข้อเรียกร้องทั้งหมดของธรรมบัญญัติไป
And now the new covenant has begun.
ปัจจุบันนี้เป็นเรื่องของพันธสัญญาใหม่แล้ว
So in essence, he's teaching Peter.
คือในความเป็นจริงตรงนี้พระเจ้ากำลังสอนเปเปโตรว่า
Now you don't need to live by the old covenant, you need to live under the new covenant.
เจ้าไม่จำเป็นต้องดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ระบบของพันธสัญญาเดิมแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นพันธสัญญาใหม่
And it's at that time
และในช่วงนี้เอง
that, you know, someone came knocking on his door
มีบางคนมาเคาะประตูบ้าน
because a, a Gentile family had invited Peter to come and tell them about Jesus.
เพราะมีครอบครัวของคนต่างชาติที่มาเชิญเปโตรไปที่บ้านของเขาเพื่อจะรับประทานอาหาร แล้วก็อยากให้เปโตรเนี่ยเล่าเรื่องของพระเยซูให้พวกเขาฟัง
An angel told Peter to go.
แล้วทูตสวรรค์ก็บอกให้เปโตรว่าไปกับ เขาซะ
I'm, I'm pretty sure Peter was struggling in his heart
ผมคิดว่าตอนนั้นเปโตรเองก็คงลำบากใจ
because, you know, he thought the gospel is not for the Gentiles.
เพราะว่าเขาก็ยังคิดว่าข่าวประเสริฐนั้นไม่ได้มีไว้ประกาศกับคนต่าง ชาติ
But he ob- obeyed and he went to the house of Cornelius.
แล้วเปโตรเองก็เชื่อฟังทำตามเสียงนั้น เขาจึงได้ไปที่บ้านของโคเนลิอัส
And the whole family with the servants were <laughs> waiting for Peter to tell them the gospel.
และทั้งครอบครัวของเขารวมไปถึงคนรับใช้ด้วยก็รออยู่ที่บ้านเพื่ออยากจะได้ยินข่าวประเสริฐจากเปโตร
What Peter did, and then the Holy Spirit fell on them.
และเมื่อเปโตรประกาศข่าวประเสริฐพระวิญญาณบริสุทธิ์เองก็เสด็จลงมาเหนือ เขา
You know, Peter went back and told all the other disciples
เปโตรจึงกลับไปแล้วก็ไปเล่าให้สาวกคนอื่นๆฟัง
that even the Holy Spirit fell upon the Gentiles.
ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาอยู่เหนือคนต่างชาติด้วย
You know, that was a mind renewal moment for all of them.
นั่นคือช่วงเวลาที่ทุกคนต้องเปลี่ยนความคิดใหม่หมดเลย
In all these years of believing
เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาของการเชื่อ
that the Gentiles are unclean, they're outside of the covenant.
ว่าคนต่างชาติเป็นคนนอกพันธสัญญาเป็นคนที่มีมลทิน
Now that, that, that belief was shattered into pieces.
แต่ตอนนั้นเนี่ยความเชื่อเดิมก็คือแตกสลายไปหมดเลย
And now they have accepted the truth of the new covenant.
ตอนนี้เขาเปิดใจที่จะรับเอาความจริงของพันธสัญญาใหม่ เข้ามา
You know, that they had to now think above their tradition.
ตอนนี้เขาจำเป็นที่จะต้องคิดให้มันเกินกว่าประเพณีหรือว่าสิ่งที่เขาเคยปฏิบัติ
They had to understand that the time of the law has expired.
เขาจะต้องเข้าใจว่าช่วงเวลาของธรรมบัญญัตินั้นหมดอายุการใช้ งานลงแล้ว
You know, so what do we learn from this?
แล้วเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากเรื่องนี้
Well, first of all, we learn this,
ก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็ คือ
that when God brings a truth to us
เมื่อพระเจ้าได้นำความจริงมาบอกกับเรา
based on the new covenant,
ซึ่งอยู่บนพื้นฐานของพันธสัญญาใหม่
we must be willing to lay down every tradition that we have learned in the past.
เราจำเป็นต้องยอมวาง ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือสิ่งที่เราถูกสอนกันมาก่อนหน้านี้ลงทั้งหมดเลย
Even Christian traditions,
ต่อให้เป็นประเพณีของคริสเตียน ก็ตาม
you know, we must lay down.
เราจำเป็นจะต้องยอมทิ้งสิ่งเหล่านั้นไป
Because the truth is there's many things that we have believed in our Christian life that is not consistent with the new covenant.
เพราะ เพราะความเป็นจริงก็คือมันมีหลายอย่างที่เราเชื่อในใจของเราซึ่งเป็นความเชื่อของคริสเตียนและความเชื่อเหล่านั้นก็ไม่ตรงกันกับความจริงของพันธสัญญาใหม่ ด้วย
You know, we have, we have mixed law and grace.
ก็เลยทำให้ในระบบความเชื่อของเราเรามีการผสมระหว่างพระคุณกับธรรมบัญญัติ
And we believe certain things, we do certain things in our Christian life that has nothing to do with the new covenant.
หรือว่าเราเชื่ออะไรบางอย่างเราทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ตรงกันกับความจริงของพันธสัญญาใหม่เลย
And when we are, uh, when we are faced with the truth of the new covenant,
และเมื่อเราเองได้เห็นแล้วว่าความจริงของพันธสัญญาใหม่เป็นยังไง
we have a response to make.
เราเองก็จะต้องมีสิ่งที่เราต้องตัดสินใจด้วย
Are we gonna hold on to what we have believed for so long?
ว่าเราอาจยังยังอยากจะยึดติดอยู่กับความเชื่อเดิมๆที่เราเคยเชื่อมาไหม
Or are we gonna embrace the truth of the new covenant?
หรือว่าวันนี้เราพร้อมที่จะเปิดใจรับเอาความจริงของพันธ สัญญาใหม่
You know, everywhere we go to preach and teach the Word of God,
คือทุกที่ที่เราไปสอนไปแบ่งปันถ้อยคำของ พระเจ้า
you know, our focus is always on helping people understand the new covenant.
ก่อนอื่นเลยเราจะจดจ่ออยู่กับการช่วยให้ผู้คนเข้าใจเรื่องของพันธสัญญาใหม่
Because if not, Christians cannot have faith to live the Christian life.
เพราะถ้าคริสเตียนไม่ได้เข้าใจความจริงของพันธสัญญาใหม่คริสเตียนจะไม่สามารถมีความเชื่อที่จะดำเนินชีวิตคริสเตียนต่อไปได้ เลย
And when people hear the truths of the new covenant,
และเมื่อผู้คนได้ยินความจริงของพันธสัญญา ใหม่
you know, some of them find it very hard to swallow
บางคนแรกๆก็อาจจะรู้สึกว่าเชื่อยากหน่อย
because it goes against everything that they have learned in their Christian life.
เพราะว่ามันมันขัดแย้งกันหมดเลยอ่ะกับสิ่งเดิมๆที่เขาเคยเรียนรู้มาในการเป็น คริสเตียน
You know, when they hear things like you're a hundred percent righteous in Christ,
เมื่อเขาได้ยินประโยคอย่างเช่นคุณเป็นคนชอบธรรมแล้วอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มในพระเยซู คริสต์
you know, that the power of God and the Holy Spirit lives in you. Don't beg for power anymore.
คือฤทธิเดชของพระเจ้าฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ตอนนี้อยู่ภายในคุณคุณไม่จำเป็นต้องอธิษฐานวิงวอนขอฤทธิเดชจากพระเจ้าอีก แล้ว
You know, that the healing power of God is in you.
แล้วฤทธิเดชในการรักษาโรคของพระเจ้าเองก็อยู่ในคุณ
That even when you make a mistake, the Holy Spirit never leaves you.
และถึงแม้คุณจะทำผิดพลาดพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะไม่มีวันทอดทิ้งคุณ ไป
You know, that you have authority in Christ.
แล้วตอนนี้คุณเองมีสิทธิอำนาจในพระเยซูคริสต์ แล้ว
Don't ask God to deal with the devil.
อย่าไปขอให้พระเจ้าเนี่ยช่วยจัดการกับมารที
Use the authority Christ has given you.
แต่คุณจำเป็นจะต้องใช้สิทธิอำนาจที่พระคริสต์มอบให้กับคุณ เอง
Uh, when they hear these new covenant truths,
เมื่อเขาได้ยินความจริงของพันธสัญญาใหม่ ตรงนี้
you know, it, it, they, they, they have to make a decision.
เขาเองก็ต้องตัดสินใจด้วยนะ
Are, are they gonna hold on to tradition, or are they gonna believe what the Word of God says?
ว่าเขายังอยากจะยึดติดความเชื่อหรือว่าการปฏิบัติตามประเพณีเดิมๆที่รู้มาห หรือเขาเลือกที่จะเชื่อและทำตามสิ่งที่เป็นพันธสัญญาใหม่
You know, this experience of Peter
ประสบการณ์ของเปโตรตรงนี้
transformed his mind, transformed his life.
มันเป็นการเปลี่ยนความคิดและชีวิตของเขาใหม่
And he understood the new covenant and experienced the power of the new covenant.
และเขาก็เข้าใจเกี่ยวกับพันธสัญญาใหม่ และยังได้รับประสบการณ์กับพลังของพันธสัญญาใหม่อีก ด้วย
If we open our hearts
ถ้าเรายอมเปิดใจ
and embrace what the new covenant is teaching us,
และเปิดใจรับเอาในสิ่งที่พันธสัญญาใหม่ได้สอนเรา
we will also experience a true Christian life.
เราก็จะได้รับประสบการณ์กับชีวิตคริสเตียนที่แท้จริง
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
And Father, we thank you
พระบิดาเราขอบคุณ พระองค์
for giving us this understanding today.
ที่วันนี้พระองค์ทำให้เราเข้าใจ
And we thank you that in everything that we do,
และเราขอบคุณพระองค์ว่าในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ
the power of the new covenant is working,
ฤทธิเดชหรือพลังของพันธสัญญาใหม่นั้นกำลังทำงานอยู่
guiding us,
ขอพระองค์นำทางเรา
strengthening us,
เสริมกำลังให้กับเรา
putting us in the right place at the right time.
นำเราไปยังที่ที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมด้วย
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, we'll see you again. God bless you.
และพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ